วิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์เป็นสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกันมาอย่างชัดเจนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว การคงอยู่ของวิทยาศาสตร์นั้นก็คือการคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลและพยายามค้นหาคำตอบของสิ่งต่างๆที่มนุษย์ไม่อาจจะสามารถทำความเข้าใจได้แต่ในขณะเดียวกันไสยศาสตร์นั้นเป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องลี้ลับและปรากฏการณ์ต่างๆที่มันดูคลุมเครือขัดกับหลักการการคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลทำให้เมื่อมีการถกเถียงกันไปมาระหว่างแนวคิดทั้งสองฝ่ายแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าเมื่อมีวิทยาศาสตร์มันก็จะไม่มีไสยศาสตร์แต่ในขณะที่มีไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็ไม่อาจที่จะเอื้อมไปถึงเรื่องพวกนี้เช่นเดียวกันซึ่งมันไม่ใช่ว่าวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์หลายอย่างของไสยศาสตร์ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นเหล่าคนที่มีแนวคิดทางด้านนี้มากกว่าที่ไม่ได้ต้องการจะพิสูจน์เพื่อแสวงหาความจริงมันก็เลยดูเหมือนว่าวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์นั้นเป็นจุดขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่และไม่อาจที่จะอยู่ร่วมกันได้โดยเฉพาะกับหนังผี แต่ถ้าว่าตัวของภาพยนตร์จากเกาะญี่ปุ่นอย่าง Immersion หรือเกาะผีดุในชื่อภาษาไทยนั้นเป็นอะไรที่ถือได้ว่าแปลกและแหวกแนวจากขนบหนังผีเดิมๆหลายต่อหลายเรื่องที่ผมเคยดูมาอยู่ไม่น้อยซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องแรกที่มีการนำเอาหลักการทางวิทยาศาสตร์มาปนกับเรื่องลี้ลับอย่างไสยศาสตร์และภูตผีแต่พล็อตเรื่องและรูปแบบการนำเสนอของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือได้ว่าสดใหม่อยู่ไม่น้อยครับซึ่งว่ากันตามตรงแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็นหนังผีต่างประเทศเรื่องที่สองที่สร้างความประหลาดใจและเซอร์ไพรส์ให้กับผมเป็นอย่างมากเรื่องแรกก็คือ Talk to Me จับมือผีที่หยิบจับเรื่องผีที่จากเดิมมันควรจะปฏิบัติด้วยความยำเกรงและความเคารพแต่ทว่าในเรื่องนั้นมันก็ทำให้กลายเป็นแค่การละเล่นของเด็กๆวัยคึกคะนองที่ปราศจากความยำเกรงอย่างสิ้นเชิงคืออะไรลบหลู่ได้ในเรื่องนั้นน่ะแม่งทำหมดเลยครับ โดยตัวของ Immersion นั้นเป็นเรื่องที่สองครับที่ได้สร้างความประหลาดใจและความสดใหม่ของรูปแบบการนำเสนอเรื่องผีเรื่องสางในภาพยนตร์ของปีนี้ซึ่งในตัวเรื่องมันก็มีการหยิบจับหลักการทางวิทยาศาสตร์บางส่วนมาใช้เป็นกิมมิคในการนำเสนอซึ่งถึงแม้มันจะไม่ได้ไปทางวิทยาศาสตร์จ๋าๆแบบเข้มข้นอะไรขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรมากมายนักออกจะไปทางชอบซะด้วยซ้ำเพราะก็อย่างที่บอกไปแหละครับมันเป็นอะไรที่แปลกและแหวกแนวอยู่พอสมควรซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเนื้อหาและการนำเสนอของภาพยนตร์เรื่อง Immersion หรือเกาะผีดุในชื่อภาษาไทยแต่ตรงนี้ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาแบบหนักหน่วงมากๆเพราะว่าตัวผมนั้นพยายามจะเล่าให้ทุกคนได้เห็นภาพไปด้วยกันมากที่สุดนะครับสวัสดีครับผม BebornIX คลิปนี้อยู่กับหนังผีจากแดนอาทิตย์อุทัยอย่าง Immersion เกาะผีดุ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ที่ผมอยากจะชมอันนี้หลายคนอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นหลักเท่าไหร่นักแต่สำหรับผมแล้วถ้าจะดูหนังผีญี่ปุ่นส่วนนี้ก็อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่จะทำให้สามารถทนดูหนังจนจบเรื่องได้เพราะว่าหนังผีญี่ปุ่นนั้นถ้าว่ากันตามตรงแล้วมันค่อนข้างที่จะเรียบง่ายไม่หวือหวาอะไรมากมายเท่าไหร่นักเพราะส่วนใหญ่แล้วหนังผีญี่ปุ่นจะเน้นไปที่บรรยากาศที่ชวนอึดอัดซะมากกว่าไอเรื่อง jump scare บวกกับ sound ดังๆให้เราตกใจนี้เลิกคิดไปได้เลยครับเพราะงั้นด้วยความเรียบง่ายตามสไตล์หนังญี่ปุ่นมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเบื่อรู้สึกง่วงจนหลุดโฟกัสจากเรื่องได้ง่ายๆดังนั้นความประทับใจแรกที่ผมพยายามจะพูดนี้ก็ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากนักแสดงหน้าตาดีครับเพราะสาวๆในเรื่องดูแต่ละนางสิครับแบบโอ้ มองเพลินจนลืมไปด้วยซ้ำว่าเรื่องนี้มีผี ซึ่งตัวนักแสดงฝั่งผู้ชายก็หน้าตาดีหล่อเหลาไม่แพ้ฝั่งผู้หญิงนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ผมก็สนใจแค่ฝั่งนักแสดงหญิงแค่นั้นแหละ ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงครับ โดยรูปลักษณ์และ costume ของเราตัวละครในเรื่อง บางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าบรรยากาศตึงเครียดในเรื่องมันค่อนข้างจะเบาบางลงไปอยู่ไม่น้อยเช่นกัน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสีย แต่ที่แน่ๆครับโดยอำนาจของนักแสดงมันทำให้ดูหนังได้เพลินๆอ้อแล้วก็ข้อดีของเรื่องนี้ที่ผมยกให้เป็น the best เลยนะครับ ก็คือสาวๆเรื่องนี้ไม่มีใครตายครับ เออ ยกเว้นตัวละครตัวหนึ่งที่ตายในช่วงเกริ่นนำเท่านั้น ส่วนผู้ชายก็เออ <laughs> แบบเรียบร้อยโรงเรียนผีครับ ในส่วนเนื้อหาของเรื่องนั้นคนอื่นไม่รู้ว่ายังไงนะครับ แต่สำหรับผมนั้นค่อนข้างที่จะว้าวอย่างมาก เพราะการเอาวิทยาศาสตร์มา adapt ให้กลายเป็นหนังผีนี้เป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับผม เพราะถึงแม้ว่ามันจะเคยมีการเอาวิทยาศาสตร์มานำเสนอเรื่องราวควบคู่ไปกับไสยศาสตร์อยู่ก่อนหน้ามาบ้างแล้ว แต่สำหรับผมนั้นผมเพิ่งจะเคยดูหนังผีแนวๆนี้เป็นครั้งแรกครับ นอกนั้นก็เคยดูแต่หนังผีแนวไสยศาสตร์จ๋าๆหมดเลย ดังนั้นเรื่องนี้มันอาจจะเป็นการปล่อยเกรดไปหน่อย แต่สุดท้ายด้วยความตื่นตาตื่นใจกับความสดใหม่และรูปแบบการนำเสนอ มันก็ทำให้ผมเลือกมองข้ามข้อเสียของเรื่องไปอยู่มากครับ Immersion เป็นเรื่องราวของกลุ่ม ไอ ที และนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังซุ่มพัฒนาระบบโลกเสมือน Virtual Reality หรือที่บ้านเราเรียกกันว่า วี อาร์ นั่นแหละครับ ซึ่งในระหว่างที่ทำการทดลองโปรแกรมจำลองโลกเสมือนอยู่นั้น ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเกิดการเสียชีวิตของผู้เข้าร่วมทดสอบและหัวหน้าโครงการ ซึ่งโทโมฮิโกะพระเอกของเรานั้นเป็นนักประสาทวิทยาที่ถูกทาบทามให้มาเข้าร่วมโครงการพัฒนาโลกเสมือนแห่งนี้ทำให้ตัวเขานั้นต้องเดินทางมายังเกาะที่ห่างไกลที่เป็นที่ตั้งของแลบวิจัยเพื่อเริ่มงาน แต่ทว่าเมื่อเดินทางมาถึงเขาก็ได้พบเข้ากับความจริงที่น่าสะพรึงว่าการตายของผู้เข้าทดลองและหัวหน้าโครงการนั้นหาใช่อุบัติเหตุไม่และแน่นอนครับอะไรบางอย่างที่พรากชีวิตพวกเขาไปนั้นมันก็คือผีนั่นแหละ สเต็ปของเรื่องราวใน Immersion นั้นจะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนชัดๆ ได้แก่ การเกริ่นนำเรื่อง ซึ่งก็เป็นการปูบทบาทตัวละครต่างๆ ทั้งกลุ่มตัวเอกและตัวละครอื่นๆ ภายในเกาะ ส่วนต่อมาก็เป็นการพยายามตามสืบและไขปริศนาของหญิงสาวชุดแดงที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอของผู้ตาย จากการเชื่อมต่อโลกเสมือน และต่อมาก็เป็นการเฉลยของที่มาที่ไปของวิญญาณร้ายตนนี้ แล้วก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายก็คือการพยายามแก้ไขคำสาปของเจ้าหล่อน ซึ่งเนื้อหาในส่วนแรกนี้ก็บอกเลยครับว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายนัก และก็น่าจะเป็นส่วนที่เอื่อยและอืดที่สุดของเรื่องแล้ว ถึงแม้ว่าผมจะเข้าใจก็ตามนะครับว่ามันจำเป็นต้องมีเนื้อหาส่วนนี้ แต่ถ้าว่ากันตามตรง ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับผมเองก็ไม่ค่อยถูกจริตกับการปูเนื้อเรื่องสไตล์หนังญี่ปุ่นเท่าไหร่นัก เพราะงั้นนะครับกว่าจะเข้าช่วงสองที่เริ่มสนุกแล้วมันก็หาวไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน แล้วในส่วนของการไขปริศนานี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากที่สุดครับ คือมันดูเป็นอะไรที่ก้ำกึ่งระหว่างวิทยาศาสตร์และเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติได้อย่างลงตัวเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าจะออกไปทางเหนือธรรมชาติมากกว่าก็เถอะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือภาพที่บันทึกได้ระหว่างที่ผู้ตายกำลังเชื่อมต่อกับโลกเสมือนที่ถูกพัฒนาขึ้นมา แล้วก็เป็นภาพสุดท้ายที่เขาได้เห็นก่อนที่จะเสียชีวิต ซึ่งแน่นอนครับต่อให้ภาพมันจะไม่ชัดขนาดไหน แต่ถ้ามาเปิดภาพแบบนี้ในบ้านเราผมว่า แปดถึงเก้า ใน สิบ ทุกคนก็จะเชื่อไปแล้วครับว่าเป็นผี และจะไม่มีใครยุ่งกับเรื่องพวกนี้อีก ทุกคนจะลาออกและหนีห่างจากโปรเจกต์บ้าๆนี้อย่างรวดเร็ว แต่ก็บังเอิญบังเอิญนะครับนี่เป็นประเทศญี่ปุ่น พอพระเอกของเราก็คิดว่ามันเป็นบั๊กของโปรแกรม ซึ่งการที่จะทำให้ตัวบั๊กนี้มันเด่นชัดขึ้นจนสามารถมองเห็นว่าเป็นตัวอะไร ก็ต้องอาศัยการสแกนสมองของคนอื่นๆ เพื่อที่จะเอามา render เจ้าบั๊กตัวนี้ แต่จนแล้วจนรอดนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะเห็นรูปร่างของบั๊กหรือผีตัวนี้ได้อย่างที่พระเอกเราต้องการสักที จนสุดท้ายนะครับก็เลยต้องไปสแกนคลื่นสมองของร่างทรงประจำเกาะผู้มีสัมผัสพิเศษในการสื่อสารกับภูตผีและวิญญาณ ซึ่งตอนนั่งดูนี่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ว้าวมากนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับผมเองก็ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดให้ทุกคนเข้าใจความรู้สึกผมได้ยังไงเหมือนกัน คือแบบว่ายังไงดีล่ะ มันดูเป็นอะไรที่ make sense แบบแปลกๆยังไงไม่รู้อะครับ คือเราเห็นอะไรที่เหมือนผีในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ใช่ปะซึ่งการพยายามจะใช้ข้อมูลคลื่นสมองของคนนั้นคนนี้มา render มันก็ไม่สามารถทำสำเร็จได้ สุดท้ายก็เลยต้องอ้อแม่หมอนะครับติดต่อกับผีในโลกจริงได้ งั้นขอสแกนคลื่นสมองหน่อยจะเอาไป render ผีในโปรแกรมประมาณนั้นน่ะแค่คิดได้ไงวะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ว้าวมากสำหรับผม เพราะก่อนหน้าที่จะมาสแกนคลื่นสมองของแม่หมอนี้ พอพระเอกของเราก็นั่งคุยอะไรที่มันดูเป็นวิทย์จ๋าๆเลยด้วยซ้ำไงทำไปทำมามันมาลงเอยตรงนี้วะเนี่ย แต่ก็นั่นแหละครับ หลังจากที่ได้คลื่นสมองของแม่หมอไป เรื่องราวมันก็เข้าสู่เฟสที่ตึงเครียดมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะครับ เพราะคนที่โดนวิญญาณเล่นงาน ไม่จบที่ทีมวิจัยเท่านั้นแล้ว ตรงนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นักนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ส่วนตัวผมว่าผมไม่ได้หลุดโฟกัสจากหนังนะ แต่น่าจะเป็นตัวหนังที่เลือกจะเล่าเหตุการณ์นี้แบบคลุมเครือ คือหลังจากที่ได้คลื่นสมองของแม่หมอมาแล้ว มันกลับกลายเป็นว่าพวกพระเอกนั้นได้เผลอปลดปล่อยวิญญาณร้ายของสตรีนางนี้ให้ออกมาสู่โลกภายนอกด้วยเช่นกัน แน่นอนครับจากจุดนี้เรื่องมันก็ทวีความตึงขึ้นเรื่อยๆ และปริศนาทั้งหมดที่ว่าผู้หญิงชุดแดงที่มีโซ่ล่ามนี้คือใครทำไมตัวของเธอนั้นถึงได้มาอยู่ในโลกเสมือนได้ แล้วเหตุใดเธอจึงต้องทำร้ายคน ตรงนี้ผมแอบขัดใจนิดนึงนะครับว่าปริศนาตรงนี้บทมันอยากจะเฉลยมันก็ดูเหมือนจะเฉลยออกมาดื้อๆเลยแฮะ ซึ่งผมเองก็เข้าใจนะครับว่าปมของเรื่องมันมีมากหลายจุดที่ยังไม่ได้ถูกแก้ไข เลยไม่สามารถให้เวลาในการเฉลยเรื่องราวของวิญญาณร้ายตนนี้ได้นานนัก แต่แบบมันก็แอบเสียดายหน่อยๆที่ช่วงพยายามจะไขปริศนามันดูลึกลับมากจริงๆ แต่พอมันเฉลยออกมาง่ายๆแบบนี้มันก็เลยแอบเสียดายอยู่ไม่น้อยครับ ซึ่งวิญญาณร้ายตนนี้ก็สไตล์ซาดาโกะจาก The Ring หรือคายาโกะจากจูออนเลยครับแล้วคร่าวๆก็คือในอดีตนั้นเธอเคยเป็นทาสที่ถูกเจ้านายจับทำเมียน้อย แต่ทว่าเมียหลวงของเจ้านายก็เกิดอาการหึงหวง ก็เลยร่วมมือกับคนในเกาะช่วยกันทำร้ายเธอจนถึงแก่ชีวิต ซึ่งจากนั้นก็ตามสูตรครับ เธอได้กลายเป็นวิญญาณร้ายที่คอยสาปแช่งและทำลายผู้คนบนเกาะนี้เรื่อยมา ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับว่าสุดท้ายแล้วอะไรที่ทำให้วิญญาณของเธอสงบลงแล้วค่อยกลับมาอาละวาดอีกทีหลังจากที่ปรากฏตัวในโลกเสมือนแต่สาเหตุที่เธอปรากฏตัวในโลกเสมือนได้นั้นอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะครับพื้นที่บนเกาะแห่งนี้อาจจะมีคุณสมบัติอะไรบางอย่างซึ่งคุณสมบัติพิเศษชนิดนี้ก็น่าจะมาจากคำสาปของวิญญาณตนนี้แหละครับซึ่งเมื่อเริ่มโครงการสร้างโลกเสมือนขึ้นมาโดยใช้เกาะนี้เป็นต้นแบบทำให้โลกเสมือนของกลุ่มตัวเอกไปซ้อนทับกับโลกหลังความตายบนเกาะนี้ซึ่งการใช้คลื่นสมองของแม่หมอในการช่วย render ภาพของผีสาวนางนั้นก็เหมือนกับว่าเป็นการเปิดประตูให้เธอออกมาสู่โลกภายนอก แล้วก็ก่อนจะไปกันต่อนะครับผมขอแวะเรื่องผีสาวนางนี้กันก่อนนะครับซึ่งเอาจริงๆตรงนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าตรงนี้มันเป็นลายเซ็นของหนังผีญี่ปุ่นไปแล้วหรือเปล่านะเพราะเท่าที่ดูหลายเรื่องส่วนมากแล้ววิญญาณร้ายที่คอยรังควานมนุษย์ภายในเรื่องนั้นเท่าที่ผมเห็นก็มีแต่วิญญาณของเด็กผู้หญิงหรือไม่ก็หญิงสาวที่ถูกทารุณกรรมจากเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์อย่างมนุษย์ซึ่งตรงจุดนี้ถึงผมจะมองว่ามันโบราณและมัน cliché ยังไงก็ตามนะครับแต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งประเด็นเหล่านี้มันไม่เคยที่จะเก่าไปเลยแม้แต่น้อยแต่ส่วนตัวนั้นผมก็แอบสงสัยครับว่าทำไมหนังผีญี่ปุ่นนั้นมักจะแฝงประเด็นและถ่ายทอดเรื่องราวแนวๆตีแผ่ด้านมืดของมนุษย์อยู่เสมอเพราะบอกตามตรงนะครับดูหนังผีญี่ปุ่นทีไรผมไม่เคยรู้สึกกลัวเท่าไหร่นะแต่ที่ได้กลับมาจากการดูหนังพวกนี้มันกลับเป็นความรู้สึกหดหู่ยังบอกไม่ถูกยังไงอย่างนั้นคือแทนที่จะกลัวผีผมกลับรู้สึกสงสารพวกเธอแทนซะงั้นนะครับอ้อแล้วก็ต้องย้ำกันก่อนนะครับว่าการนำเสนอเรื่องพวกนี้ไม่ใช่อะไรที่ไม่ดีนะครับแต่ผมแค่รู้สึกว่าหนังผีญี่ปุ่นมันนำเสนอแต่อะไรแบบนี้นะครับมันน่าจะเปลี่ยนแนวๆดูบ้าง โอเค มาว่ากันต่อถึงการแก้คำสาปของเจ้าหล่อนกันนะครับ วิธีการนั้นถ้าพูดมันก็ง่ายแหละครับ แต่การที่จะทำนั้นมันอาจจะดูยากไปสักหน่อย โดยวิธีการแก้คำสาปก็คือการปิดประตูจากทั้งฝั่งคนเป็นและฝั่งคนตาย ซึ่งแน่นอนครับ ประตูระหว่างสองโลกก็ต้องเป็นจุดที่เธอเสียชีวิตลงอยู่แล้ว ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าฝั่งคนเป็นนี้อาจจะไม่อันตรายมาก ซึ่งจุดที่อันตรายจริงๆ ก็น่าจะเป็นฝั่งของคนตายที่สามารถเข้าไปได้ผ่านทางโลกเสมือน ซึ่งที่นั่นเจ๊ชุดแดงแกน่าจะเฝ้าอยู่ แต่ก็ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วไปฝั่งไหนก็อันตรายทั้งคู่ครับเพราะเจ๊แกสามารถพุบๆโผล่ได้ทั้งสองฝั่ง เพราะงั้นความอันตรายมันเลยเท่ากันแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ขึ้นอยู่กับว่าเจ๊แกจะเลือกไปเล่นฝั่งไหนก่อน นอกจากนี้นะครับมันก็มีส่วนที่ผมชอบมากๆส่วนหนึ่งก็คือ เวลาวิญญาณร้ายนั้นจะฆ่าใคร นางจะดึงคนคนนั้นเข้าไปในโลกวิญญาณเพื่อที่จะจัดการ ซึ่งถ้าหากเรารู้ว่าจะมีคนถูกจับไปฆ่าเราก็สามารถที่จะตามเข้าไปช่วยได้ โดยการเชื่อมต่อผ่านทางโปรแกรมโลกเสมือน ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งดีครับ แบบยังไงดีล่ะใช้เทคโนโลยีแก้ไขปัญหาผีสาง แต่เข้าไปแล้วจะสามารถช่วยชีวิตคนอื่นได้ หรือจะเข้าไปเป็นเหยื่อเพิ่มอีกราย อันนี้ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมและฝีมือครับ บทสรุปเรื่องราวของเรื่องนี้ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างจากหนังญี่ปุ่นที่เคยดูอยู่หลายเรื่องพอสมควรครับ เพราะหนังผีญี่ปุ่นที่ผมดูมานั้น ส่วนใหญ่มักจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขคำสาปจากวิญญาณอาฆาตได้ และสุดท้ายก็ตายยกตี้ แต่ทว่าเรื่องนี้แตกต่างออกไปครับคำสาปนั้นถูกแก้ไขและประตูเชื่อมระหว่างสองภพก็ถูกปิดลง ถึงแม้ว่าราคาที่ต้องจ่ายออกไปนั้นมันจะแสนสาหัสมากก็ตาม แต่อย่างน้อยนะครับคำสาปของผู้หญิงชุดแดงก็ถูกแก้ไขได้ในที่สุด กล่าวโดยสรุปนะครับ Immersion เกาะผีดุเป็นหนังผีที่ดูได้เพลินๆครับ อาจจะมีเอื่อยเฉยไปบ้างตามประสาหนังญี่ปุ่น แต่พอเครื่องติดแล้วหนังก็ทำให้เรารู้สึกสนุกและ enjoy ไปกับมันได้ไม่ยาก เพียงแต่ก็อย่างที่บอกครับ อาจจะต้องอดทนกับมันในช่วงแรกสักหน่อย นอกจากนี้ถ้าใครห่วงเรื่อง jump scare นะครับ หนังเรื่องนี้ไม่มีเลยแม้แต่ครั้งเดียว หรือถ้าจะมีก็อาจจะเป็นเพราะมันไม่ได้ใส่ sound jump scare ดังๆออกมาละมั้ง ผมเลยจำไม่ค่อยได้สำหรับคนที่ไม่ชอบ jump scare นะครับสามารถดูเรื่องนี้ได้แบบหายห่วงอย่างแน่นอนอ้อแล้วก็อีกเรื่องนะครับถ้าใครคาดหวังว่ามันจะเป็นหนังผีที่น่ากลัวหรืออะไรแบบนั้น เพราะว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้น่ากลัวสักนิดครับ มันออกจะเป็นแนวสืบสวนสอบสวนไขความลับไปเรื่อยๆ โดยมีผีเป็น conflict ของเรื่องเท่านั้นเอง แต่ในส่วนของบรรยากาศก็ด้วยความว่ามันเป็นเกาะที่ห่างไกลครับ มันก็เลยมีความวังเวงอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว ซึ่งไอ้บรรยากาศที่ชวนอึดอัดแบบนี้ หนังญี่ปุ่นเขาก็ทำดีอยู่แล้วล่ะครับ เพราะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ ผมว่าไอ้เรื่องบรรยากาศนี้มันเป็นลายเซ็นของบ้านเขาไปแล้ว ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้ถ้าใครไม่รู้จะดูหนังอะไรแล้วอยากดูหนังผี Immersion เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับหนังที่จะนั่งดูได้เพลินๆแบบ enjoy ครับ แต่ถ้าใครคาดหวังความน่ากลัวแบบฉี่หดตดหาย อันนี้ผมเกรงว่าน่าจะหายากแล้วล่ะครับ เพราะสำหรับผมหนังผีที่ออกใหม่หลาย ๆ เรื่องณตอนนี้ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตาม รวมถึงประเทศไทยด้วย ผมมองว่าหนังมันดีหนังมันสนุกหลายเรื่องครับ แต่ความน่ากลัวในแบบยุคเก่าๆมันหายไปค่อนข้างที่จะเยอะ คือเดี๋ยวนี้มันเหมือนกับว่าเขาแค่อยากจะทำหนังแนวอื่น โดยมีผีมาเป็นกิมมิคของเรื่องเท่านั้นเอง ไม่ได้อยากจะทำหนังผีจ๋าๆแบบสมัยก่อนแล้ว หรือถึงแม้ว่าจะเป็นหนังผีจ๋าๆก็ตามนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนเดิม มันสนุกแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัว